และในช่วงนี้ค่ะ เรามารู้วิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อร่างกายที่แข็งแรงดูอ่อนเยาว์กันดีกว่าค่ะ ภูมิคุ้มกันเป็นส่วนสำคัญในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามารุมเร้า ถ้าภูมิคุ้มกันเข้มแข็งก็สามารถขจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย และควบคุมโรคที่กำลังก่อตัวไม่ให้ลุกลามจนเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ แต่ถ้าภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น ผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถึงขั้นที่เกิดภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรงนั้น ก็จะเกิดโรคติดเชื้อฉวยโอกาสรุมเร้ามากมายเช่น วัณโรคปอด ปอดอักเสบจากเชื้อรา เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อรา โรคเริม หรืองูสวัดเป็นต้น ซึ่งจะไม่ค่อยพบในคนที่แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้มากกว่าคนปกติ สำหรับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดโรค รวมถึงการทุเลาของโรค สี่ กลุ่มดังต่อไปนี้ โรคติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา โรคมะเร็งต่างๆ โรคภูมิแพ้เช่น แพ้อากาศ หวัด ภูมิแพ้ โรคหืด ลมพิษ โรคภูมิต้านตนเอง เช่น แผลร้อนใน โรคปวดข้อ คอพอกเป็นพิษเป็นต้น โดยวิธีง่ายๆที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง มีดังนี้ รับประทานอาหารให้สมดุล การรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดภาวะกรดในกระแสเลือดมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายเสื่อมถอยได้ค่ะ โดยเฉพาะบรรดาอาหารกลุ่มที่มีการแปรรูป การรับประทานเครื่องดื่มน้ำอัดลม แอลกอฮอล์ รวมไปถึงอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลสูงนั้น จะทำให้เลือดมีความเป็นกรดสูง ทั้งยังทำให้ไตทำงานหนัก ซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนและโรคหลอดเลือดต่างๆตามมาได้ การหันมารับประทานผักใบเขียวที่ให้ความเป็นด่าง การดื่มน้ำมากขึ้น รับประทานอาหารที่ปรุงแต่งน้อย รวมถึงการเลี่ยงอาหารแปรรูป รับประทานถั่วผักและผลไม้ เพื่อให้ได้รับวิตามินและเกลือแร่นั้น จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ดีของร่างกายได้ ควรเลือกรับประทานอาหารที่ปล่อยพลังงานช้าๆ เช่น ข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี ธัญพืช เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะทำให้ไม่หิวบ่อย และทำให้ไม่รับประทานต่อวันมากจนเกินไป การออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายนั้นจะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเกิดขึ้นได้ดี รวมถึงออกซิเจนค่ะ จะนำพาอาหารสารอาหารดีๆต่างๆ ไปเลี้ยงทั่วสารพางร่างกายด้วย นอกจากนี้แล้วการออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายในโซนสองนะคะ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง และยังทำให้มีการสร้างสารสื่อประสาท รวมถึงฮอร์โมนดีๆอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อจบการออกกำลังกายแล้วจะเกิดความรู้สึกสดชื่นจากการที่ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ปรับใช้สรีระของร่างกายให้ถูกต้อง ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกันค่ะคุณผู้ชม เรามักจะนั่งหรือว่านอนนะคะ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย รวมไปถึงว่าท่านั่งของเราก็อาจจะผิดด้วย ทำให้เกิดภาวะออฟฟิศซินโดรมขึ้นมา ดังนั้นถ้าจะให้ดีค่ะ ควรปรับร่างกายให้มีการใช้สรีระท่านั่งท่าเดินท่ายืนที่ถูกต้องค่ะ ในแต่ละวันเราจับหรือใช้อุปกรณ์สื่อสาร รวมไปถึงจ้องหน้าจอต่างๆ แทบจะตลอดเวลา การนั่งในท่าที่ถูกต้อง หลังตรง นั่งเต็มก้น พิงพนักเก้าอี้ จัดหน้าจอในระดับสายตานั้นคือสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะการก้มหน้าจนคองุ้มลง และตาต้องสู้กับแสงหน้าจอนานๆ ย่อมส่งผลให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้า ส่วนลำคอหลังอาจจะเกิดอาการของโรคออฟฟิศซินโดรมได้ เราจึงควรใส่ใจในการใช้สรีระ และรู้จักพักร่างกายให้ผ่อนคลายจากอุปกรณ์ต่างๆ นอนหลับให้มีคุณภาพ นอกจากท่านอนหงายเหยียดตัวปกติแล้ว ไม่ควรนอนขดตัวหรือเอียงตัว เพราะในระยะยาวอาจทำให้กระดูกผิดรูป การนอนให้มีคุณภาพนั้น คือการเข้านอน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่ทั้งนี้ต้องบอกว่าการเข้านอนก่อนเที่ยงคืน ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนได้ดีกว่านอนดึกนะคะ ทำให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผิวพรรณดี ไม่เหี่ยวย่นง่าย หรือรูขุมขนเปิดกว้างด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรายการ TNN Health ค่ะ และอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมรายการสด คลิปวิดีโอที่น่าสนใจของทาง TNN นะคะ